เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
หก สัญญาณเตือน ช่องคลอดทำงานผิดปกติที่สาวๆไม่ควรมองข้าม เรื่องสุขภาพน้องสาวเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะความผิดปกติเล็กๆน้อยๆบริเวณนั้น อาจเป็นสัญญาณเตือนปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่าที่คิดได้ สาวๆหลายคนอาจมองข้ามอาการบางอย่างไป ด้วยความเขินอาย หรือคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆแล้ว การสังเกตความเปลี่ยนแปลงของช่องคลอดเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อสุขภาพที่ดีของเราเอง ลองมาเช็คหกสัญญาณเตือนต่อไปนี้ ที่บ่งบอกว่าช่องคลอดของคุณอาจกำลังมีปัญหาอยู่ก็เป็นได้หกสัญญาณเตือนช่องคลอดอาจกำลังมีปัญหาหนึ่ง ตกขาวผิดปกติตกขาวเป็นของเหลวที่ถูกขับออกมาจากช่องคลอดตามธรรมชาติ มีหน้าที่ช่วยทำความสะอาด และหล่อลื่นช่องคลอด โดยปกติแล้ว ตกขาวจะมีสีขาวใส หรือขาวขุ่นเล็กน้อย ไม่มีกลิ่น หรือมีกลิ่นอ่อนๆ แต่ถ้าตกขาวมีลักษณะที่เปลี่ยนไป เช่น มีปริมาณมากขึ้นกว่าปกติ มีสีเหลือง เขียว หรือมีเลือดปน มีกลิ่นเหม็นคาว หรือมีอาการแสบ คันร่วมด้วย นั่นอาจเป็นสัญญาณของช่องคลอดอักเสบจากเชื้อรา แบคทีเรีย หรือปรสิต ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย และรับการรักษาที่ถูกต้องสองมีตุ่มขึ้นบริเวณช่องคลอดการมีตุ่มขึ้นบริเวณช่องคลอดอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น การอักเสบของรูขุมขน การแพ้สารเคมีจากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด หรืออาจเป็นสัญญาณของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น เริม หูดหงอนไก่ หากพบตุ่มขึ้น ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุ และรับการรักษาที่เหมาะสม ไม่ควรบีบ หรือแกะตุ่มเอง เพราะอาจทำให้อาการแย่ลงได้สามอาการคันภายในช่องคลอดอาการคันภายในช่องคลอดเป็นอาการที่สร้างความรำคาญเป็นอย่างมาก สาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อราในช่องคลอด ซึ่งมักมีตกขาวเป็นสีขาวข้นคล้ายนมเปรี้ยวร่วมด้วย นอกจากนี้ อาการคันอาจเกิดจากการแพ้สารเคมี การระคายเคืองจากผ้าอนามัย หรือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หากมีอาการคันต่อเนื่อง จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรนิ่งนอนใจ เข้ารับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ให้เร็วที่สุดสี่เกิดแผลโดยไม่ทราบสาเหตุการเกิดแผลบริเวณช่องคลอดโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นสัญญาณที่ไม่ควรมองข้าม เพราะอาจเป็นอาการของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น เริม ซิฟิลิส หรือแผลริมอ่อน แผลเหล่านี้อาจมีลักษณะแตกต่างกันไป เช่น เป็นตุ่มน้ำใส แผลเปิด หรือแผลเจ็บ เป็นต้นถ้ามีเลือดออกในช่วงที่ไม่ใช่ประจำเดือน การมีเลือดออกทางช่องคลอดในช่วงที่ไม่ใช่ประจำเดือน อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน การใช้ยาคุมกำเนิด การตั้งครรภ์ หรืออาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติของมดลูก หรือปากมดลูก เช่น เนื้องอก ไปจนถึงมะเร็งปากมดลูก ได้เลยทีเดียวหกช่องคลอดมีกลิ่น ช่องคลอดโดยธรรมชาติจะมีกลิ่นอ่อนๆ แต่ถ้ามีกลิ่นที่ผิดปกติ เช่น กลิ่นเหม็นคาว กลิ่นอับ หรือกลิ่นเหม็นเน่า อาจเป็นสัญญาณของช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรีย ซึ่งมักมีตกขาวสีเทา หรือขาวปนเทา มีกลิ่นเหม็นคาวคล้ายปลา การสังเกตความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองอย่างสม่ำเสมอ หากพบความผิดปกติใดๆ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย และการรักษาที่ถูกต้อง อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะอาจทำให้อาการแย่ลง และส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ ช่องคลอดแห้ง ทำไงดี แนะเจ็ดเคล็ดลับคืนความชุ่มชื้นสุขภาพดีให้น้องสาว สระเอเรื่องงกวันรู้ของผู้หญิงกับห้าสัญญาณบ่งบอกช่องคลอดมีปัญหาเจ็ดข้อดีของการออกกำลังกายแบบพิลาทิสและสิ่งที่มือใหม่ควรรู้ก่อนเริ่มเล่นพิลาทิสพิลาทิสเป็นการออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสาวๆที่รักสุขภาพ เพราะช่วยเสริมสร้างทั้งความแข็งแรง ความยืดหยุ่น และความสมดุลของร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีออกกำลังกายที่เหมาะกับทุกวัย และระดับความฟิต ลองมาดูเจ็ดข้อดีของพิลาทิสและสิ่งที่มือใหม่ควรรู้ก่อนเริ่มเล่นกันเจ็ดข้อดีของการออกกำลังกายแบบพิลาทิสหนึ่ง เสริมสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว พิลาทิสเน้นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว เช่น หน้าท้อง หลัง และสะโพก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยพยุงร่างกาย การมีแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างสมดุล แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวในกิจวัตรประจำวันสองปรับปรุงรูปร่าง และบุคลิกภาพ การฝึกพิลาทิสช่วยพัฒนาท่วงท่าและบุคลิกภาพ ด้วยการฝึกให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างมีสมดุล และสง่างาม การยืดกล้ามเนื้อ และการจัดระเบียบกระดูกสันหลังช่วยให้สาวๆดูมีบุคลิกที่ดี และมั่นใจมากขึ้นสามเพิ่มความยืดหยุ่น พิลาทิสเน้นการยืดกล้ามเนื้อ และข้อต่อด้วยความอ่อนโยน ไม่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้ร่างกายยืดหยุ่นมากขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บ และทำให้เคลื่อนไหวได้ง่ายในชีวิตประจำวันสี่ลดอาการปวดหลังสำหรับผู้หญิงที่มักเผชิญปัญหาปวดหลังจากการนั่งทำงาน หรือยืนเป็นเวลานาน พิลาทิสช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบกระดูกสันหลัง และลดความตึงเครียดในส่วนหลัง ทำให้อาการปวดลดลงอย่างมีประสิทธิภาพห้าช่วยฝึกระบบการหายใจ พิลาทิสให้ความสำคัญกับการฝึกการหายใจที่สอดคล้องกับการเคลื่อนไหว การฝึกหายใจที่ลึกและช้า ไม่เพียงช่วยลดความเครียด แต่ยังเสริมสร้างระบบไหลเวียนโลหิต และปรับสมดุลร่างกายไปในตัวหกเสริมสร้างสมาธิให้เชื่อมโยงกับร่างกาย การเคลื่อนไหวในพิลาทิสต้องการสมาธิสูง เพื่อเชื่อมโยงระหว่างจิตใจ และร่างกาย การฝึกอย่างต่อเนื่องช่วยเพิ่มความสามารถในการโฟกัส และลดความฟุ้งซ่านได้อย่างไม่น่าเชื่อเจ็ดเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายพิลาทิสช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่น และคล่องตัวมากขึ้น ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือกิจกรรมกีฬาอื่นๆได้อีกด้วย สิ่งที่มือใหม่ควรรู้ก่อนเริ่มเล่นพิลาทิสแม้จะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ยุ่งยาก แต่ทุกอย่างย่อมมีข้อจำกัด และสิ่งที่ควรระมัดระวัง เพราะฉะนั้นลองมาเช็คกันหน่อยสำหรับมือใหม่ ที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนเริ่มต้นเล่นพิลาทิสหนึ่งเลือกครูสอนที่มีความเชี่ยวชาญ การเรียนพิลาทิสครั้งแรกควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของครูที่มีความรู้อย่างแท้จริง เพื่อให้คุณฝึกท่าได้อย่างถูกต้อง และปลอดภัยสองใส่เสื้อผ้าที่สบาย และเคลื่อนไหวสะดวก เลือกชุดออกกำลังกายที่กระชับและยืดหยุ่น เพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระสามไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์ราคาแพงสำหรับมือใหม่ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการฝึกพิลาทิสบนเสื่อ โดยไม่ต้องหาซื้ออุปกรณ์แพงๆมาแต่อย่างใดสี่เริ่มด้วยท่าพื้นฐานที่ไม่ซับซ้อน อย่ารีบเร่งไปฝึกท่ายาก ควรเริ่มจากท่าพื้นฐานเพื่อให้ร่างกายปรับตัว และค่อยๆเพิ่มความซับซ้อนห้าฝึกการหายใจอย่างถูกต้อง หายใจเข้าออกให้สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว เพราะการหายใจที่ถูกวิธีเป็นหัวใจสำคัญของพิลาทิส เห็นแบบนี้แล้ว พิลาทิสจึงไม่เพียงเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับการดูแลรูปร่างเท่านั้น แต่ยังช่วยพัฒนาสมรรถภาพและสุขภาพร่างกายในหลายด้าน เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ต้องการดูแลตัวเองแบบองค์รวม ทั้งร่างกายและจิตใจ พิลาทิสคือตัวเลือกที่สาวๆไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงเลยทีเดียว ประโยชน์ของพิลาทิสและความแตกต่างจากการเล่นโยคะที่คุณยังไม่รู้เก้าข้อดีที่ได้จากการออกกำลังกายแบบพิลาทิสอยู่ที่บ้านก็ทำได้ ขอขอบคุณ ภาพ นิคเฮลนีล